สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มาต่อกันเลยใน Roblox part ที่ 3 นะครับ กับแมพ Speed Run จะผ่านหรือเปล่าก็ไปดูกันเลย โอ้โหนึกว่ารังผึ้งนั่นน่ะข้างบนนี้เป็นยังไงเนี่ยนะข้างบนนี้เป็นยังข้างบนนี้ต้องชาร์จวิ่งนะไม่งั้นตายนะเอาใหม่เอาใหม่ มาเลย ชึบ มาเลยจะง่ายจะยากแค่ไหน นะน่าจะง่ายๆโอ๊ยโอ๊ยนี่น่าจะง่ายๆร่วงเลยนะเรียบร้อยนะเรื่องปากดีขอให้บอก มามามา ชึบชึบ มาเลย มาเลยชิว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 ตรงนี้กระโดดไปเลยอย่าไปคิดมากน่าจะไปคิดมากนะกระโดดไว้ก่อนกระโดดเอ้ามันต้องไปทางซ้ายก่อนนะไม่เห็นนะด่านนี้ผมว่าต้องวิ่งยาวเว้ยมันจะง่าย เราอย่าไปคิดเยอะ มา let's go นี่อ่ะวิ่งยาวนะกระเด้งนะจู่ๆก็กระเด้งกระดอนไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นขอใจเย็นแป๊บนึง ชึบ มาเลยมาเลยไม่น่าจะยากนะฮะตรงนี้ ตรงนี้โอ้โหตรงนี้อีกแล้วไงนะหลายรอบนี่ไงตรงนี้มาเลยมาเลย ชึบ กระโดดไป กระโดดไปไปไป easy easy ไป ไปเลยโอเคไปทางซ้ายก่อน โอเคฮะมาไกลแล้วนะฮะรอบนี้ โอเคอย่ากระเด้ง อย่ากระเด้งกระเด้งทำไมไม่เข้าใจตรงนี้ไปได้ โอเคตรงเนี้ย ตรงนี้ไปได้เลยนะจะกระเด้งหรือเปล่าไม่แน่ใจขวาซ้ายซ้ายดีขวาแล้วกันแล้วก็มาทางนี้มาทางนี้ อย่ากระเด้งอย่ากระเด้ง อย่ากระเด้งกระดอนไม่ชอบ กระโดดไปเลยโอเคผ่านแล้วครับผมโอ้โหเกือบร่วง โอ้โหด่าน candy นะแคนโดเลียนะดินแดนขนม โอ้โหหิวเลยน่ากินอีนี่ใครนะหัวไอติมไอติมโอเคเหยียบไอติมนะฮะเริ่มมีความ advance นะฮะมีความ advance นะฮะให้การเหยียบกลมๆนะฮะผมว่าเริ่มยากแล้วไง เริ่มยากแล้ว นะมีการเอา บล็อกกลมๆมาให้เรากระโดดเล่น ใช่ไหม นี่ไงนี่ไงยากแล้วไงนะเจอน้ำเฮบอยเข้าไปนะใครร่วงลงมาอีกคนหนึ่งไม่รู้นะฮะ นะเมื่อกี้ผมก็กระโดดได้อยู่นะไม่ยากเท่าไหร่ ใช่ไหม มาเลยมาเลยโอ้ยไม่ถึงนะน่าชนนะเริ่มมีความยากนะฮะแต่ว่าพอเราจับจุดได้ก็ไม่น่าจะยากเกินไปนะผมว่า ใช่ไหม ผมว่าไม่ยากเว้ยเราต้องใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆไอติมสองอันไอติมสองอันอ่าฮะนะ speed ตกนะครับเราต้อง อย่าหยุดวิ่งนะฮะแล้วก็อย่าวิ่งเร็วเกินไป จะทำยังไงมาดูกัน จะทำได้หรือเปล่า ไอติมไอติม มาผ่านแล้วนะฮะตรงนี้นะแต่ยังมีไอติมอีกนะฮะผมเห็นอยู่นะจุดตรงนี้ง่ายมากนะฮะเราต้องอย่าตกตรงนี้นะ จุดยากอยู่ตรงนี้นะโอ๊ยนี่ไงจุดยากนะเบรกไม่อยู่นะแย่เลยนะอุตส่าห์ผ่านตรงยากๆมาได้นะฮะ โอ้ ยังไงดีล่ะนะด่านนี้จะยอท้อหรือเปล่าจะยอมแพ้หรือเปล่านะแต่ผมไม่มีคำว่ายอมแพ้นะฮะบอกเลยว่าไม่ยากเกินฝีมือมนุษย์หรอกนะเกมนี้ บอกเลยนะไม่ยากเกินไปสำหรับผม ใช่ไหมผมเคยเล่นเกมยากกว่านี้อีกนะแต่จำไม่ได้แล้วเกมอะไรนะฮะลืมชื่อ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ มาเลยใช่ไหมล่ะอย่ากระเด้ง ใจเย็นๆ มา มาเลยโอ้โหโอ้โหเกือบหล่นเกือบหล่น นะเกือบย่อท้อไงเกือบหล่นนะฮะจะผ่านหรือเปล่าจะผ่านหรือเปล่า ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าหล่นมาตรงนี้ไอติมสองลูกไอติมสองลูกไม่น่าจะยากเกินไปไม่น่าจะยากเกินไปใช่ไหมโอเค นะผ่านนะฮะด่านเมื่อกี้ถือว่ายากอยู่นะ อะไรเนี่ยวิ่งบนเมฆวิ่งบนก้อนเมฆนะวิ่งบนก้อนเมฆมาเลย นะยังไงล่ะ ยังไงล่ะล่วงไงล่ะนะก้อนเมฆโง่ๆกลมๆนะดูไม่รู้เรื่อง ดูไม่รู้เรื่องว่าต้องวิ่งไปทางไหน <laughs> มาเลยนะก้อนเมฆโง่ๆนะไม่น่าจะยากเกินไปมันเป็นเพียงแค่ texture เจอไอติมเมื่อกี้ยังยากกว่าบอกเลยนะก้อนขรุขระนะโอ้โหล่วงเลยไงนะดูไม่รู้เรื่อง <laughs> เอาใหม่นะฮะผมว่าด่านนี้ไม่น่าจะยากเกินไปนะไอติมเมื่อกี้ยากกว่าเยอะเลย นะกระโดดไม่ไปไง มา มันกระเด้งเว้ยมันยากตรงกระเด้งนะมันชอบกระเด้งไงไอ้มุมเหลี่ยมๆน่ะ ใช่ไหม มันเอามาหลอกตาไงนะมันจะกระเด้งกระเด้งกระดอนนะกระเด้งกระดอนแล้วมันจะกระโดดไม่ขึ้นใช่ไหม นะเอาการ์ดมา เอาการ์ดมา ไป นะตรงนี้ยังไง ตรงนี้ยังไงดีตรงนี้กระโดดขึ้นตรงนี้ไงล่ะใช่ไหมล่ะไป let's go ไม่ยากเกินไป ไม่ยากเกินไปใช่ไหม บอกแล้วไงว่าไม่ยากเกินไป ตายเลยฮะนะยากอยู่ยากอยู่นะ มาเอาใหม่นะฮะผมรู้เหลี่ยมละ รู้เหลี่ยมแล้วรู้เหลี่ยมแล้ว เอายังไงดีล่ะ เอายังไงดีล่ะ มาเอาโห อะไรเนี่ยมาล่วงอะไรตรงนี้ไม่เข้าใจนะเดี๋ยวหัวร้อนเดี๋ยวหัวร้อนยังไม่ร้อนเลยนะ easy อยู่ ยัง easy อยู่นะฮะผมเป็นคนหัวร้อนยากพูดเลยเป็นคนใจเย็นมากนะชื่อแอร์ต้องเย็นไว้ก่อน <laughs> อ้าวล่วงไงล่วงไง นะล่วงอีกแล้วด่าน28แล้วนี่นะด่าน28มา เอ้ากระโดดไม่ไปติดอะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าใจนะฮะมีคนวิ่งอยู่ด้วย นะมาดูดีกว่าว่า ผมจะชนะได้หรือเปล่านะ มาเลย ชึบ นะล่วงอีกแล้วนะฮะที่เดิมนะไอ้มุมเนี่ย ชึบ มาเลยมาเลย มาเลย มาเลย ผ่านตรงเมื่อกี้แล้วนะฮะจุดยากนะผมว่าตรงนี้ก็ยากนะ ตรงนี้ก็ยากเหมือนกัน ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่ว่าเอ้ากระเด้งไงกระเด้งไงต้องจำไว้ให้ดีนะไอ้ตรงนี้มันชอบกระเด้ง นะกระเด้งแล้วกระโดดต่อไม่ได้นะฮะ ต้องเบรกก่อน นะได้เวลาเอาจริงแล้ว นะโหมดเอาจริงนะ ต้องเอาจริงแล้วแหละ ใช่ไหม ไม่งั้นเดี๋ยวมันได้ใจคนสร้างแมปมันจะได้ใจนะ ได้ใจว่าเฮ้ยเราสร้างด่านมายากเกินไปหรือเปล่านะเดี๋ยวพวกนี้มันร้องไห้เล่นไม่ผ่าน นะ ยังไงดียังไงดี มาเลยไอ้โอ้โหตรงนี้ไงในตรงนี้พอไม่กระเด้งก็กระโดดไม่ขึ้นนะฮะที่เดิมเลย <laughs> I hate this game นะฮะ so hard ไม่รู้ว่าด่านไหนนะฮะแต่ว่าผมใกล้จะเล่นจบแล้ว นะครับ มาเลย มาเลยตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงนี้หลายรอบนะตรงนี้หลายรอบแล้วนะ ไม่ใช่ตรงนี้หมายถึงข้างหน้า หมายถึงตรงเนี้ยไอ้ก้อนเนี้ยนะ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยตัวดีนะฮะ ตรงเนี้ยตัวดีเลยตัวดีเลย นะผมต้องไปทางขวานะฮะผมว่าน่าจะง่ายกว่า แล้วก็ไปขวาอีกทีนึง โอ้โหตรงนี้ถือว่าไกลนะฮะ ถือว่าไกลไกลมากโอ้โห โดดไม่ถึงนะแตะโดนแล้วแต่ว่าเกรียงกากลับมานะเซ็งเลย นะด่าน28นะฮะด่านก้อนเมฆโง่ๆนี่ไงร่วงนะฮะแค่ก้อนแรกก็ร่วงแล้วนะด่านนี้น่าจะเป็นด่านที่ผมติดนานที่สุดแล้วแหละนะไอ้ด่านก้อนเมฆเนี่ย นะไม่ได้ไม่ยากตรงมองลายไม่ออกนะครับว่ามุมของพื้นอยู่ตรงไหนเนี่ยนะไอ้ก้อนเมฆ texture กลมๆมนๆน่ะ นะไม่รู้ว่าทำมาเพื่ออะไรไม่เข้าใจนะงงนะงงงวย งงงวยมาก ก้อนเมฆก้อนเมฆ ตรงนี้ยังไงตรงนี้ยังไงตรงนี้ยังไงนะตรงนี้ นะยังตรงนี้ผ่านแล้วนะฮะจุดยาก โอ้โหอะไรมาล่วงอะไรตรงนี้เนี่ยไม่เข้าใจนะฮะเริ่มงง <laughs> เริ่มหัวร้อนเริ่มหัวร้อนนะด่านก้อนเมฆ นะด่านก้อนเมฆ นะก้อนเมฆโง่ๆ มาเลย ก้อนเมฆขรุขระขรุขระนะฮะ นะตรงนี้ไม่ยากตรงนี้ไม่ยาก ตรงนี้ไม่ยากนะฮะเพราะว่ามันขึ้นง่ายมันไต่ได้ มันไต่ได้มาอีกคนนึงตามมาได้หรือเปล่า อีกคนนึงตามมาอยู่นะฮะเขาไปแล้วเขาไปแล้ว <laughs> ไปล่วงตรงนี้นะฮะตรงกระเด้งนะผมเป็นบ่อยเวลามาเร็วๆมันจะกระเด้งกระดอนนะฮะ มานะตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ยังไงล่ะนะไอ้ตรงนี้แหละที่ผมไม่ผ่าน นะผมว่าฝั่งซ้ายแม่งใกล้กว่าเว้ย ใช่ไหมใช่ไหมใกล้กว่านะจริงด้วย นะยังไงดีล่ะข้างหน้าจะผ่านแล้วนะขอเถอะขอผ่านเถอะไอ้ด่านก้อนเมฆอะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ผ่านแล้วผ่านแล้วนะครับโอ้โหด่านก้อนเมฆลาก่อนก้อนเมฆ นะบอกเลยว่าด่านโคตรยากนะก้อนเมฆอ่ะ นะมาด่านนี้ดีกว่านะด่านฟันเฟือง มานะผมว่า ด่านที่พื้นเป็นอย่างเงี้ยคือมันดูลายง่ายเว้ยมันกะระยะถูกกับไอ้ด่านก้อนเมฆมันเป็นกลมๆเนี่ยลวงเลยนะฮะ นะก้อนเมฆยากกว่าเยอะนะฮะผมพูดเลยนะอันนี้ด่าน29นะฮะ มาดูดีกว่าว่าผมจะผ่านด่านนี้ได้หรือเปล่า นะ มาเลยชึบ มาเลยมาเลยมาเลย ชิวๆนะฮะ ฟันเฟืองฟันเฟือง นะถึงด่านถึงจะผอมแค่ไหนนะถ้าเกิดมันเป็นไลฟ์ผมโอ้โหเบรกไม่อยู่นะไม่ทำไมถึงได้ชาร์จขนาดนี้นะทำไมถึงกดนิดเดียวถึงได้ไปไกลขนาดนี้ ไม่เข้าใจนะ มาเลยมาเลย เอาใหม่เอาใหม่ นะฮะผมว่าไม่ยากไม่ยากโอ๊ย speed ไม่ถึงนะฮะเอาใหม่นะ ใจเย็นๆ บอกเลยว่าด่านก้อนเมฆหัวร้อนก็เยอะ นะด่านนี้มันเป็นลายนะฮะ ลายที่เราสามารถมองได้ด้วยตาเปล่านะแต่ก็ยังร่วงอยู่ดี <laughs> มา บอกเลยว่าไม่ยากเกินตัวนะฮะ จริงๆมันไม่ยากไม่ยาก ไม่ยากไม่ยากเมื่อกี้ผมยังผ่านชิวๆแล้วใช่ไหม โอ้โหแล้วอะไรเนี่ยนะมาล่วงอะไรตรงนี้เนี่ยตรงนี้จุดง่ายนะฮะนะมันอยู่ที่มือเราหมดเลยนะฮะทุกสิ่งทุกอย่าง โทษตัวเองดีกว่า <laughs> มา ชึบ ชึบ ไงนะมันกระเด้งไงมันกระเด้งตอนสุดท้ายนะฮะเมื่อกี้เห็นไหมมันกระโดดเองนะฮะแล้วก็พอผมจะกระโดดจริงๆมันก็ลอยอยู่กลางอากาศไงมันก็กดไม่ได้นะฮะ มาใจเย็นๆนะโอ้โหแล้วคนนี้มายืนบังไงในหัวฟ้าในหัวฟ้ามายืนบังเดี๋ยวรู้กัน ไอหัวฟ้าเนี่ยนะมายืนบังนะฮะไอ้นี่เนี่ยนะเดี๋ยวรู้กัน มายืนบงยืนบังอะไรเนี่ย ไอ้หัวฟ้า มายืนบังเฉยเลย มาผมจะต้องเอาจริงกันแหละผมจะได้ไม่ต้องมาเจอมันนะฮะเอ้า แล้วมาล่วงอะไรตรงนี้ไม่เข้าใจ <laughs> นะครับเริ่มมีความเดือดนิดนึง <laughs> เริ่มมีความ หัวร้อนเกมมิ่ง นะแต่ไม่ร้อนเท่าไหร่นะจริงๆเกมพวกนี้ทำผมร้อนได้ไม่มากหรอกนะจริงๆใช่ไหมใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมนะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม นะเหงื่อเริ่มออกนะฮะ ที่มือเนี่ย นะเริ่มเข้าโหมดจริงจังไง นะเริ่มร้อนเริ่มร้อนเริ่มเงียบเริ่มเงียบ ต้องผ่านให้ได้ฮะด่านที่29นะครับ นะผมบอกเลยว่าด่านก้อนเมฆยังง่ายกว่าเอ้ยด่านก้อนเมฆยังยากกว่าเยอะเลยนะไอ้ด่านนี้ไม่มีอะไรยากเลยนะฮะ นะทางแคบๆแค่นี้ผมกระโดดได้อยู่แล้วจริงๆนะเมื่อกี้เพิ่งจะตายนะโหทางมันแค่นี้เองนะโหยากอะไรวะ นะเริ่มมีคนเข้ามาเยอะนะฮะแบบนี้ นะมาขวางทางนะฮะ นะ speed ไม่ถึงไง speed ไม่ถึง โธ่ ไง จู่ๆก็ร่วงจู่ๆก็ร่วง จะผ่านแล้วจะผ่านแล้ว ผ่านแล้วโว้ยผ่านแล้ว โธ่ก็จะผ่าน <sighs> ฟู้ นะ ด่าน30แล้วนะฮะ มา ดูดิ จะยากสักแค่ไหน นะมียากกว่านี้ไหม นะอีกละไอ้พวกแบบขรุขระขรุขระน่ะนะไม่ค่อยชอบเลย นะใครออกแบบเนี่ย โธ่ นะไอ้พวกขรุขระขรุขระเนี่ยเหยียบแล้วกระเด้งไงเหยียบแล้วกระเด้งกระดอนนะไม่เข้าใจ นะกระเด้งกระดอนนะลงมิติไปเลย นะตกแมป โอ้อุกกาบาตอุกกาบาตว่ะ นะตรงนี้เมื่อกี้ผมเหยียบแล้วมันทะลุตกลงไปนะฮะ โอเคมาได้ละ โอ้เกือบล่วง ไงเลยไงเลยไง นะรู้สึกว่าจะไกลนะแบบนี้ นะผมอยากรู้ว่ากระโดดถึงหรือเปล่า นะมันมีโอกาสถึงอยู่นะ <laughs> มันมีโอกาสลักไก่ได้อยู่นะแบบนะ นะด่านก้อนเมฆยังยากกว่า ใช่ไหม อ๋อเหยียบลูกอันนี้อ่ะ โอเค ว่าใกล้ผ่านแล้วแหละ ใช่ไหม ใกล้ผ่านแล้วแหละใช่ไหม ผ่านเถอะขอร้องเอ้ย เอาวะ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  เอาวะเอาวะเอาวะ ด่านอะไรเนี่ยด่าน31มาดูกันเถอะ นี่มันด่านอะไรกัน นี่มันด่านอะไรกัน จะยากสักแค่ไหนมาดูกันครับ ด่านที่31แหมนมันแหมนจะยากสักแค่ไหนเชียว จะยากสักแค่ไหนเชียว ตรงนี้อะไรเนี่ย ตรงนี้ชิวๆนะครับ เฮ้ยผมว่าตรงนี้น่าจะยาก โอ้โหโอ้โห มันคือทางเดินล่องหน มันคือทางเดินล่องหน ใช่ไหม มันล่องหนเว้ย นะทางมันค่อยๆโผล่มาเรื่อยๆใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมน่าจะไม่ยากนะฮะด่านนี้น่าจะเป็นโบนัส นะเอามาให้เราเล่นเล่นๆ ใช่ไหมต้องโดดไปไกลแค่ไหน ต้องขึ้นอีกไกลแค่ไหน ขึ้นอีกไกลแค่ไหน ฮะ ฮะ ไกลแค่ไหนไกลแค่ไหนคือใกล้ ยังไงล่ะ ตรงนี้คือผมขอดูก่อนนะไม่มั่นใจ อุ๊ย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  ตรงนี้คือโอ้ยล่วงล่วงไงนะมันแต่ดูโธ่ โธ่มันแต่ดูอะไรวะด่านสุดท้ายง่ายๆนะก็ล่วง นะคราวนี้ผมจะไม่ปล่อยปุ่ม W ละ จ้ะ คราวนี้แหละ ชิวๆไป อะไรวะมันง่ายแค่นี้ยังจะล่วงอีกเหรอผ่านไม่ได้ไงวะเนี่ยตั้ง30ด่าน มา ชึบ ชึบ ชิวๆนะฮะตรงนี้ ชึบ ชึบ ไม่ยากเว้ยไม่ยาก มาทางเดินล่องหนใช่ไหม เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวรู้กันทางล่องหนเนี่ย ทางล่องหนใช่ไหม ทางล่องหนนะ มาเลยมาเลย มามีเท่าไหร่มาให้หมด ทางล่องหนเนี่ย ผมจำได้ว่ามันเยอะมาก นะเยอะมาก ไม่รู้ว่าเยอะแค่ไหนนะแต่ว่าถึงแล้ว โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยเมาส์หล่นเกือบแล้วไง นะตรงนี้ยังไง ตรงนี้ยังไงโอ้โหอย่าเลย อย่าเลย อย่านะ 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 อย่า เก็บการ์ด ชู ด่านที่ winner ด่าน winner ดูดีกว่านะด่านอะไร นะทางน่าจะเป็นทางคล้ายๆเมื่อกี้นะ ทางคดเคี้ยวอ่ะใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม มา มีเท่าไหร่มาให้หมด โอ้โหมีสีชมพูตรงนู้นด้วยเพิ่งเห็นโอ้โหด่านนี้น่าจะไกลนะฮะ น่าจะอีกไกล น่าจะไกลแสนเข็ญ โอ้โห ไงต่อเนี่ย แล้ว ก็ต้องเลือกนะฮะว่าจะไปซ้ายหรือขวาไปทางนี้แล้วกัน แล้วผมต้องไปไหนอ่ะ ผมต้องไปไหน ไม่รู้นะฮะ ไม่แน่ใจ แต่ว่าวิ่งมาก่อนแล้วกัน ยังไงต่อ ยังไงต่อครับ สีชมพู อ๋อผมรู้แล้ว ผมเก็ตแล้ว ว่าด่านนี้เล่นยังไง นะฮะถ้าเกิด ไม่เห็นคนอยู่ข้างบนผมคงไม่รู้แล้วว่าด่านนี้เล่นยังไง ด่านนี้ต้องขึ้นตรงนี้นี่เอง ขึ้นมาเก็บการ์ดใช่ไหม เรียบร้อยครับผม โอเคก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Roblox Map Speed Run ถ้าถามว่าด่านไหนยากสุดก็ด่านที่ 29 นะฮะถือว่าค่อนข้างหัวร้อนเลยทีเดียวถ้าอยากรู้ว่ามันยากยังไงก็คงต้องไปลองกันเองแล้วแหละนะครับโดยรวมแล้วแบบนี้ก็สนุกดีและก็ยังมีความท้าทายด้วยนะครับใครที่อยากรู้ต้องลองเลยขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่มารับชมกันใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยใครที่มาใหม่และอยากติดตามก็กด Subscribe ได้เลยไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย